ไดม่อน ไดม่อน มึงไปไส ม่อน มึงไปไส หาโดนแล้วนี่บ่เห็นเด้นี่ อุ้ย ส่องหาจนเมื่อยแล้ว เอ้า ห่ามึงเอ้ย อยู่นี่ก็บ่บอก นั่น นั่น กัดหูมันเลย เอามันโลด ลูกโมโหแหม ยาย โอ้ มึงหาบ่ หาบ่ หาบ่ อีดิออร์ หาเฮ็ดหยัง สินอนบ่ได้นอน มึง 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 มึงเด้อ อีดิออร์เนี่ย เอามา ตามมาเลย ตามมาเลย ตามมาหากูเลย เออ โอ้ย ม่อนเอ้ย คันมึงตื่นขึ้นมาแล้วมึงเป็นจั่งซี้ล่ะ เออ เห็นบ่ ออกมา ไล่คาบคอมึงได้บักนี่ ม่อนเนี่ย เออ ตามบ่ได้ดอก ดิออร์ สิไล่ปี้มึงให้เบิ่ง ออกมา ออกมาแม่ ดิออร์ ออกมา เอา เอา โอ้ย ม่อนเอ้ย ไส มันอยู่ไสล่ะบัดนี้ อ้าว กูอยู่พี้ โอ้ โอ้ย ตาเสือเอ้ย ตาเสือเอ้ย มาแม่ม่อน มาแม่ มาแม่ มึงว่ามึงเก่ง มาเลยม่อน มาเลย พู้นน่ะ โอ้ย สูเอ้ย สู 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 สูเฮ็ดหยังกัน เฮ้ย บักม่อน มึงอยู่นี่บ่ กูเห็นมึงแล้ว เฮ้ย ได้กลิ่นดากเหม็นมึงแล้ว เฮ้ย มึงเห็นบ่ กูนักเลงคือหยังนี่ เห็นบ่ เฮ้ย โอ้ย อีดิออเอ้ย มึงหากูบ่พ้อดอก เฮ้ย เป็นหยังสิบ่พ้อ กูเห็นมึงอยู่นี่ กูได้กลิ่นมึงอยู่ ม่อน เฮ้ย เอา เอาแม่ มึงเฮ็ดกูแม่นบ่ มึงเฮ็ดกูแม่นบ่ บักม่อน อีดิออร์ สิบอกแม่เด้ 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 โอ้ย รำคาญอีดิออหลาย แม่ รำคาญมันหลายหลาย ลูกรำคาญมัน หลบมันก่อน ดิออ ดิออ มาเล่นนำกัน บ่ กูบ่เล่น กูรำคาญ กูเมื่อย กูรำคาญ อย่ามาจับหาง สิโมโหให้ซะเนาะ บักม่อนนี่ ออ ออ มาเล่นนำกันแล้ว ออ แล้ว เดี๋ยว ออ ออ มาเล่นนำกันเร็ว ดิออ เร็ว กูบ่เล่น กูหยิ่ง เมื่อยแล้ว บอกว่าอย่ามาจับหางกู มา มาเล่นนำกันเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ มาเล่นนำกันนี่ มา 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 อย่าฟ้าว มึงอย่าฟ้าว เมื่อยแหม กูเมื่อยแล้ว กูสินอน ออ ออ มาเล่นแล้ว ออ แล้ว ไม่เล่น หยิ่ง เหนื่อย จะนอน บอกว่าอย่ามาจับหาง บักห่าเนี่ย เอ้า อีนี่ เอิ้นมาเล่นแล้วมึงหยิ่ง ยามกูนอนแล้วมึงมาเล่น มึงมาไล่จกกู เฮ้ย มึงบ่เล่น กูเล่นผู้เดียวก็ได้วะ โอ้ย ผีบ้า เล่นผู้เดียว ออ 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 มาดู ออ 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 มาดู ออ ออ โอ้ย มาจุบกันดู มาจุบกันดู เออ มึงเก่งกูแม่นบ่ มึงมักหยอกกูแม่นบ่ บาดนี้มึง แม่นบ่ โอ้ย บักห่ามึงเอ้ย มึงอย่าลำไรนำกูหลาย กูสิเอามึงซะเนาะ เอามึงซะเนาะ เออ มึง กูเซา มึงบ่ให้กูเซาแม่นบ่ บักห่าเนี่ย เออ อีดิออนี่ คันเล่นนำแน่ละเป็นบ้าโลดมันน่ะ อีผีบ้า อู้ นอนดีกว่า โอ้ย นอนแล้วก็เมื่อย นอนเล่นหลายแล้วก็เมื่อย โอ้ย เบิ่งดู พากันนอน โอ้ย จักหมา จักแมว จักคน นอนกันเป็นแถวเลยพี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งดู บักหล่า บักหล่านอน อีโตดิออ จักหายไปไส โอ้ย มันไปไสน้อ ดิออนี่เนาะ ไปไสน้อ มันหลบแม่ไปไสน้อ เดี๋ยวหามันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ